นี้จะเทศถึงเรื่อง จิตของคน ย่อมเร่ร่อนไปในสถานที่ต่างๆ ไม่อยู่ปกติ เรียกง่ายๆเรียกว่า ท่องเที่ยวในภพต่างๆ คนเราเกิดขึ้นมา เป็นคนนี้แสนดีที่สุด มันได้จะเสมอด้วยมนุษย์ของเราเป็นไม่มี ใครจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะ มนุษย์นี่แสนดีเหลือดี เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ท่านบอกว่า มันเที่ยวไปในภพต่างๆ มันต้องเวียนว่ายวนเวียนอยู่ในภพอันนี้แหละ เรียกว่าสังสารจักร กายไม่ได้ไปหรอกแต่ใจมันไป มันใจมันไปนั่นน่ะมันที่เป็นเหตุให้ไปเกิดในภพนั้นๆ เมื่อกายดับแล้ว มันก็จะต้องไปเกิดในภพนั้นๆ ภพที่มนุษย์ของเราท่องเที่ยวอยู่มากที่สุด เรียกว่ากามภพ ภพมันมีอันเสวยกาม มาสุขเป็นเครื่องอยู่ คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เหล่านี้แหละเป็นเครื่องอยู่ เมื่อรูป เห็นรูปแล้วก็สำคัญว่า ของสวยสดงดงาม เป็นเหตุให้เจริญใจ เป็นเหตุให้เพลิดเพลินเจริญใจได้ความสุขความสบาย มันที่จริงรูปมันก็ไม่ใช่ว่า มันจะเป็นของดิบของดีอะไรหรอก เกิดขึ้นมาต้องแตกต้องสลายดับสูญไปเป็นธรรมดา แต่คนเราไปเสวยเอาอารมณ์ คือรูปนั่นแหละ มาเสวยความสุข พอรูปปรากฏก็เสวยความสุข รูปสดสวยงดงามอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆตามความ จินตนาของคน ที่คิดว่าเป็นของสวยสดงดงาม แท้ที่จริง มันก็อยู่ตามเรื่องของมัน เสียง ก็เหมือนกัน เสียงก็เป็นแต่ว่าลมอันหนึ่ง ปรากฏเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป แต่จินตนาของคนเรา เข้าใจว่าเป็นของดี และของน่าเพลิดเพลินเจริญใจ เลยชอบอกชอบใจในเสียงอันนั้น กลิ่นก็เหมือนกัน กลิ่นเหม็นกลิ่นหอมกลิ่นสารพัดทุกอย่าง กลิ่นเหม็นก็ไม่ชอบกลิ่นหอมก็ชอบใจ แต่แท้ที่จริงนั้นกลิ่นนั้นก็อยู่ตามเรื่องของกลิ่น แต่คนเราไปสัมผัสเรา เข้าใจว่ากลิ่นดีกลิ่นชอบ เลยเสวยเอากลิ่นคืออารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ รสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ทั้งหกประการนี้ ก็ชั้นเดียวกัน ไม่เรียกว่ากาม คนเราเกิดอยู่ในกามภพ ก็ต้องเสวยกามอารมณ์ กามภูมิก็ต้องเสวยกามอารมณ์ คือว่า ภูมิสี่ภูมิห้า เรียกว่า ภูมิห้าไม่อยู่ใน กามภูมิเรียกว่าภูมิห้า คือมนุษย์หนึ่ง เปรตอสุรกายสัตว์ในมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย เป็นสาม ข้างต่ำ จากมนุษย์ลงไปเป็นต่ำ กับมนุษย์ไปเกิดแต่มนุษย์อันเสวยอารมณ์ อารมณ์ดีอารมณ์ชั่วกับมนุษย์อะไรไปเสวย อารมณ์ชั่วก็เสวยทุกขเวทนา อารมณ์ดีก็เสวยสุขเวทนา ในอารมณ์ ทั้งหกนั้นอยู่ใน กามภพนี้ทั้งนั้น มนุษย์นี่แหละเป็นคนไปเสวย ส่วนสูงขึ้นไปกว่ามนุษย์ เรียกว่าเทพ ไปเป็นเทพ แต่มนุษย์นี่แหละจะไปเป็นเทพไปเกิดเป็นเทพ เพราะอารมณ์มันดีเพราะอารมณ์ สบายเบิกบาน จึงค่อยไปเกิดเป็นเทพ มนุษย์เรานั้น มันปรุงมันแต่ง ให้เกิดวิมานขึ้นมา เป็นวิมานเปรต วิมานอสุรกาย และเป็นภูมิของสัตว์เดรัจฉาน คนเราไม่ชอบของเลวทราม แต่หากอดกลั้นไม่ได้ ด้วยกิเลสของเรา เรื่องกิเลสของคนเรา มันบันดาลให้ปรากฏขึ้นมา อย่างมนุษย์ดีๆธรรมดานี่แหละ ทำมาหาเลี้ยงชีพ โดยสุจริต คิดในทางที่ชอบ แต่ว่าอยู่ไปนานๆไป มันเลยกลายไปเป็นเปรต ตัวคิดชั่วเร็วทราม คิดอยากได้ โลภมากอิจฉาริษยาพยาบาทเบียดเบียนสัตว์ตัวอื่นและคนอื่น อันนี้ใส่นั่นเลยกลายจากมนุษย์ไปเป็นเปรต เวลาตายก็ต้องมาเป็นเปรตที่จริง ครั้นเมื่อ พ้นจากเปรตมาเป็นมนุษย์ ทุพพลภาพ เสียอ่อนเปลี้ยเสียขา ที่คนมีการในอวัยวะต่างๆ ทำมาหาเลี้ยง ชีพตนเองไม่ได้ต้องอาศัยคนอื่น เรียกว่าคนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนนั่นเอง พึ่งตนเองไม่ได้ นั่นเรียกอสุรกาย อสุระแปลว่า อสุระแปลว่ากาย กายอ่อนเพลียอ่อนเพลีย กายไม่แก้ไม่กล้า มนุษย์เราทางนั้นไปปรุงไปแต่งเอา ให้เกิดในคตินั้น การที่จะไปเกิดเป็นเปรต ก็เพราะ มนุษย์นี่แต่งเอาแต่เมื่อในเมื่อเป็นมนุษย์อยู่ตายก็ต้องไปเกิดเป็นเปรต ผลกรรมที่เกิด เป็นเปรตนั่นแหละพ้นจากนั้นแล้วก็ไปเป็นอสุรกาย คนทั้งหลายที่เห็นโทษทุกข์ เรื่องเหล่านั้น เปรตก็ดีอสุรกายก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดี เห็นว่าเขามีอิสระ เห็นว่าเขาเลวทราม คนทุกข์ทรมาน คนอื่นใช้กรรมวิบาก คนอื่นใช้เขา เบียดเบียนอิจฉาริษยาไม่มี เสรีภาพในตัวของตน ไม่มีคนปกปักรักษา มีกฎหมายบ้านเมืองคุ้มครอง เห็นโทษทุกข์ อย่างนั้น ยังคิดจะ สร้างคุณงามความดี ทุก ทุกทั้งหลาย ก็เป็นของดีเหมือนกัน เมื่อเห็นทุกข์แล้วยังค่อย อยากจะพ้นจากทุกข์ จึงค่อยทำดีทำดีขึ้น ทำดีก็ งดเว้นจากความชั่ว คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดไม่ใช่จานี้เอง ที่พระองค์ท่านเทศนาให้ละชั่วก็คือว่า ให้ตั้งอยู่ในศีลนั่นเอง มีความเบิกบาน ในใจ ด้วยเหตุที่เราไม่ได้ทำความชั่ว มองดูแง่ไหน ก็มีแต่ความดี ความบริสุทธิ์กายและใจของเราและใจของเรา พุทธผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ ก็เกิดร่าเริง บันเทิงใจ อิ่มอกอิ่มใจอยู่ในโลกอันนี้ เมื่อละโลกนี้แล้ว ก็ไปเกิดในสุคติ ท่านเรียกว่าอิทะโมทติเอจะโมทติ คตะปุญโญทะอุปเย ในโสโมทติโสปโมทติ เมื่ออยู่ในโลกนี้ล่าเริงบันเทิง ละโลกนี้ไปแล้วก็ล่าเริงบันเทิง อิ่มอกอิ่มใจทั้งสองโลก โลกนี้และโลกหน้า เราเชื่อของเราได้ แต่เมื่อเราเป็นมนุษย์นี่แหละ อันนี้เรียกว่า กามโลก โลกนั้นมีกามโลกรูปโลกอรูปโลก มีสามอย่าง อันนี้อธิบายถึงเรื่องกามโลก มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นเครื่องเสวย รูปโลกฮะนี่ คนที่เห็นโทษทุกข์ ในกามโลก เจริญภาวนาทำสมาธิ ละอารมณ์ภายนอก เข้าไปสู่อารมณ์ภายใน เพลิดเพลินยินดีอยู่กับภายใน อย่างละรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะภายนอก แล้วเข้าไปอยู่ภายใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะภายในยังมีอยู่ อิ่มอกอิ่มใจเพลิดเพลินเจริญใจ ด้วยเห็นรูปก็ดี ได้ฟังเสียง กระซิบกระซาบก็ดี ถูกกลิ่นลิ้มรสทั้งภายในใจ โผฏฐัพพะเกิดขึ้นในใจ ของละเอียด ชอบอกชอบใจ ของหยาบๆของภายนอกนี้ละทิ้งหมด แล้วก็ติดยินดีพอใจอยู่ในเรื่องเหล่านั้น อันนั้นแหละท่านเรียกว่าพรหม คือรูปประพรหม เอารูปมันเป็นอารมณ์ อยู่กับรูปอันนั้นแหละ รูปภายในนั่นแหละ รูปประพรหมคราวนี้ เห็นโทษทุกข์ ในการที่มีรูปอันนั้น เห็นเป็นกังวลเกี่ยวข้องผูกพันสารพัดทุกอย่าง ไม่อยากพบไม่อยากเอาไม่เอาไม่ถือเอาเสียเลย เอาแต่ตัวจิต ที่มันสงบเยือกเย็น จนความสงบสุข จนเกือบจะไม่ปรากฏเลยความสุขนั้นละเอียดลงไป ถือว่าเป็นพระนิพพาน อันนั้นเรียกว่ารูปภพ รูปภพอรูปภพเนี่ยยากนัก น้อยคนที่จะ ไปท่องเที่ยว โดยมาก มักท่องเที่ยวแต่ในกามคุณกามโลก เที่ยววนไปเวียนมานี่แหละ ไปไม่ถึงสักที รูปภพอรูปภพ มนุษย์ชาวโลกของเราเที่ยวอย่างนี้ มนุษย์ชาวโลกของเราทุกคน แต่งให้เป็น โลก ขึ้นมา ด้วยใจของตนเอง เราเป็นมนุษย์จริงเลยแต่เราไปแต่งเอาเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกาย ดังอธิบายมานั้น และมนุษย์ของเรานี่แหละ ไปปรุงไปแต่งให้เป็นพรหม รูปพรหมอรูปพรหม น้อยนักน้อยหนา นั่นเรียกว่า ท่องเที่ยวในโลก คราวนี้ท่องเที่ยวในธรรมแล้วค่ะนี่ มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ อันธรรมนี่ก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไร ก็คือโลกนี่แหละ พิจารณากามโลกนี่แหละ แต่ว่าให้มันเป็นธรรม มันเบื่อมันหน่ายมันสลดสังเวช พิจารณาอยู่ตลอดเวลา เห็นโทษทุกข์ตลอดเวลา ไม่ใช่เห็นสิ่งอื่นเห็นกายในกายไอ้เห็นกามโลกนี่แหละ เป็นเครื่องอยู่ อย่างนั้นเป็นนิจ มันเลยกลายเป็นธรรม เหตุนั้นยังว่าคนเรา เกิดขึ้นมาต้อง มาเที่ยวอยู่ทั้งโลกทั้งธรรม แต่โดยส่วนมากธรรมไม่ค่อยเที่ยวเที่ยวแต่ในโลกอันนี้แหละ ท่องเที่ยวไปไปมาอยู่ ไม่รู้แล้วรู้รอดไปสักที เที่ยวไปเที่ยวมาของเก่า เรียกว่าธรรมของเก่าไม่ใช่มีของไม่ใช่ของใหม่ เที่ยวไปเถอะเที่ยวไปเท่าไหร่ก็เที่ยวไปเถอะ อยู่ในกามโลกนี้ทั้งนั้น ไปไปมาก็กลับมาของเก่านั่นแหละ วนเวียนของเก่านั่นแหละ ตายแล้วก็มาเกิดของเก่านะ ตายเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย เวียนไปเวียนมาก็ กลับมาเป็นมนุษย์อีก บุญกุศลวาสนาบารมีส่ง ให้มาเป็นมนุษย์อีกแล้วก็ทำชั่วทำทุจริตธุรกิจต่างๆตกต่ำเร็วตามไป คนที่จะได้มาเป็นมนุษย์ยากแสนยาก เป็นกับเป็นกันอนันตชาติ จะฟื้นฟูมาเป็นมนุษย์ มนุษย์แล้วมัน ก็ทำชั่วลงไปอีก เหตุนั้นสัตว์โลก ที่ต่ำช้าเร็วตามก็ขนลงไป มีมากแสนมาก จะนับไม่ถ้วน มนุษย์ของเรายังมากเท่าไรหลายประเทศหลายชาติก็ยังมีกำหนดนับถ้วน สัตว์นับไม่ถ้วนเลย คำว่าสัตว์จะมีตั้งแต่สัตว์ที่ได้ฌานก็ยังมีน้อยนิดเดียว มันสัตว์อื่นเข้าไปกว่านั้นอีก เป็นมดเป็นปลวก สัตว์อยู่ในน้ำในบกสารพัดทุกอย่างนับไม่ถ้วนเลย มันที่มันจะไปเกิด มนุษย์ของเรามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยจึงว่าบุญนักบุญหนา เป็นโชคลาภอันดีที่สุด ควรที่จะยินดีพอใจในธรรมมนุษย์ของเรา คือมีศีลธรรมเป็นเครื่องอยู่ อย่าให้มันเลวทรามลงไป ถ้ามันต่ำช้าเลวทรามลงไปแล้วมันยากจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ดูสัตว์ที่งัวควาย มันได้ทำบุญที่ไหน เมื่อไรไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์สักที มันแสนยากก็ยาก มนุษย์ของเราเนี่ยยังมีโอกาสได้ทำความดี ทำดีทำดีมันก็ค่อยเจริญขึ้นไป ทำชั่วก็ต่ำช้าเร็วตามลงไป เหตุนั้นจึงว่าคนเราควรที่จะยินดีพอใจในธรรมก็เป็นมนุษย์ นี่อธิบายถึงเรื่อง คนเราเป็นของดีแล้ว ได้ชื่อว่าเป็น ได้ของได้สมบัติอันประเสริฐ อย่างยิ่ง สามารถที่จะสร้าง มนุษย์ ให้เป็นเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมก็ได้ สามารถที่จะสร้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานในเปรตอสุรกายได้หมด มนุษย์ตัวเดียวตัวนี้แหละ เป็นที่ ก่อให้เกิด ในภพนั้นให้เกิดในสิ่งคตินั้นๆถ้าไม่ได้เป็นมนุษย์แต่แล้วก็ไม่มี โอกาสที่จะได้ทำ โอกาสที่จะได้ทำให้เกิดให้เป็นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีโอกาสเลย มนุษย์เท่านั้นเป็นของประเสริฐมนุษย์เท่านั้นเป็นของทำได้ เอาละเทศเท่านี้